สร้างความเชื่อมั่นในชีวิตด้วยการนับชัยชนะเล็กๆ พลังแห่งก้าวเล็กๆ สู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ในโลกที่เต็มไปด้วยความท้าทาย ความกดดัน และภาพความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ที่โหมกระหน่ำมาจากทุกทิศทาง โดยเฉพาะบนโลกออนไลน์ เรามักจะรู้สึกว่าตัวเองยังห่างไกลจากคำว่าสำเร็จ และยิ่งใหญ่ไม่พอที่จะคู่ควรกับความเชื่อมั่นในตนเอง เรามักจะรอคอยชัยชนะครั้งใหญ่ ที่จะมาจุดประกายความมั่นใจให้ลุกโชน แต่ในความเป็นจริงแล้ว ความเชื่อมั่นที่แท้จริง ไม่ได้เกิดขึ้นจากความสำเร็จครั้งเดียวที่ยิ่งใหญ่เหล่านั้น หากแต่ถูกสร้างขึ้นและหล่อเลี้ยงอย่างต่อเนื่องจากชัยชนะเล็กๆ ในแต่ละวันที่เรามักมองข้ามไป การนับชัยชนะเล็กๆ คือการฝึกฝนจิตใจให้มองเห็นความก้าวหน้า มองเห็นความพยายาม และมองเห็นคุณค่าในทุกๆ สิ่งที่เราทำสำเร็จ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเล็กน้อยเพียงใดก็ตาม มันคือการเปลี่ยนโฟกัสจากการรอคอยผลลัพธ์ที่สมบูรณ์แบบ ไปสู่การชื่นชมกระบวนการของการลงมือทำ ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของการสร้างความเชื่อมั่นที่ยั่งยืน การทำความเข้าใจและนำหลักการนี้ไปใช้ จะช่วยให้คุณปลดล็อกศักยภาพภายใน และก้าวเดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นใจในทุกย่างก้าวของชีวิต บทความนี้จะเจาะลึกถึงความสำคัญของการนับชัยชนะเล็กๆ ในการสร้างความเชื่อมั่นในชีวิต พร้อมทั้งนำเสนอแนวทางปฏิบัติที่เป็นรูปธรรม เพื่อให้คุณสามารถเริ่มต้นฝึกฝนทักษะนี้ และสัมผัสถึงพลังของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ จากก้าวเล็กๆ ของคุณเอง แก่นแท้ของการนับชัยชนะเล็กๆ สร้างรากฐานความเชื่อมั่น ก่อนที่เราจะดำดิ่งสู่ประโยชน์และแนวทางปฏิบัติ เรามาทำความเข้าใจแก่นแท้ของแนวคิดการนับชัยชนะเล็กๆ กันก่อน ความก้าวหน้าคือเชื้อเพลิง มนุษย์ถูกได้ออกแบบมาให้รู้สึกดีเมื่อเห็นความก้าวหน้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยเพียงใดก็ตาม สมองเรียนรู้จากประสบการณ์ ทุกครั้งที่เราทำอะไรสำเร็จ แม้จะเล็กน้อย สมองจะบันทึกเป็นประสบการณ์เชิงบวก และเสริมสร้างความเชื่อมั่น ความสำเร็จไม่ได้เกิดจากปาฏิหาริย์ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ล้วนประกอบขึ้นจากชัยชนะเล็กๆ น้อยๆ ที่รวมกันเข้า การเปลี่ยนมุมมอง มันคือการฝึกให้เรามองเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำสำเร็จ ไม่ใช่รอคอยเพียงผลลัพธ์ปลายทาง ทำไมการนับชัยชนะเล็กๆ จึงสร้างความเชื่อมั่นในชีวิต ประโยชน์ทางจิตวิทยาและประสาทวิทยา การศึกษาทางจิตวิทยาและประสาทวิทยาจำนวนมาก ยืนยันว่าการให้ความสำคัญกับชัยชนะเล็กๆ น้อยๆ มีผลดีอย่างมหาศาลต่อความเชื่อมั่นในตนเอง และคุณภาพชีวิตโดยรวมอย่างมาก หนึ่ง กระตุ้นวงจรการได้รับรางวัลของสมอง โดปามินลูป กลไก ทุกครั้งที่คุณทำอะไรสำเร็จ แม้จะเล็กน้อยแค่ไหน สมองจะหลั่งสารโดปามิน ซึ่งเป็นสารสื่อประสาทที่เกี่ยวข้องกับความสุข แรงจูงใจ และการเสริมแรงเชิงบวก การได้รับโดปามินอย่างสม่ำเสมอจากการทำสิ่งเล็กๆสำเร็จ ช่วยสร้างวงจรเชิงบวก ที่ทำให้คุณอยากลงมือทำต่อไป และรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น สร้างความเชื่อมั่น การได้รับรางวัลทางเคมีในสมองซ้ำๆทำให้สมองเรียนรู้ว่า ฉันทำได้ ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของความเชื่อมั่นในตนเอง สอง ลดความรู้สึกท่วมท้น และการผัดวันประกันพรุ่ง กลไก เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่มักทำให้เรารู้สึกท่วมท้นและท้อแท้ จนนำไปสู่การผัดวันประกันพรุ่ง แต่เมื่อเราแบ่งเป้าหมายออกเป็นส่วนย่อยๆ ที่จัดการได้ และเฉลิมฉลองชัยชนะในแต่ละส่วนนั้น เราจะรู้สึกว่าเป้าหมายนั้นไม่ไกลเกินเอื้อม สร้างความเชื่อมั่น การทำสิ่งเล็กๆ ให้สำเร็จ ช่วยสร้างโมเมนตัม และความรู้สึกว่า ฉันกำลังก้าวไปข้างหน้า ซึ่งลดความกลัวและความลังเลในการเริ่มต้น สาม พัฒนาวินัยและความคงเส้นคงวา กลไก การลงมือทำตามเป้าหมายเล็กๆ อย่างสม่ำเสมอ แม้ในวันที่รู้สึกไม่อยากทำ เป็นการฝึกฝนวินัยในตนเอง เมื่อคุณสามารถรักษาวินัยได้ คุณจะเริ่มเชื่อมั่นในความสามารถในการควบคุมตัวเอง และบรรลุเป้าหมายได้ สร้างความเชื่อมั่น วินัยที่แข็งแรงเป็นส่วนสำคัญของความเชื่อมั่นในตนเอง เพราะมันแสดงให้เห็นว่า คุณมีความมุ่งมั่น และสามารถทำตามคำมั่นสัญญาที่ให้กับตนเองได้ สี่ เปลี่ยนมุมมองจากความล้มเหลวเป็นบทเรียน กลไก เมื่อเราจดจ่ออยู่กับชัยชนะเล็กๆ เราจะเรียนรู้ที่จะมองเห็นความก้าวหน้า แม้ในวันที่เจออุปสรรค ความผิดพลาดจะไม่ใช่จุดอัน แต่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ ซึ่งเราสามารถนำมาปรับปรุง และทำสิ่งเล็กๆ ถัดไปให้ดีขึ้นได้ สร้างความเชื่อมั่น การไม่ย่อท้อต่อความผิดพลาด และสามารถฟื้นตัวจากมันได้ หรือ resilience คือคุณสมบัติสำคัญของคนที่มีความเชื่อมั่นในตนเอง ห้า เพิ่มความภาคภูมิใจในตนเอง และการเห็นคุณค่าในตนเอง กลไก ทุกครั้งที่คุณนับชัยชนะเล็กๆ คุณกำลังบอกตัวเองว่า ฉันมีความสามารถ ฉันคู่ควร และฉันกำลังทำได้ดี การยืนยันคุณค่าในตนเองอย่างสม่ำเสมอจากภายใน ช่วยเสริมสร้างความภาคภูมิใจที่แท้จริง สร้างความเชื่อมั่น ความภาคภูมิใจในตนเองที่เกิดจากการกระทำจริง เป็นความมั่นคงภายในที่ไม่ขึ้นอยู่กับคำชมจากภายนอก
หก ลดการเปรียบเทียบทางสังคม Social Comparison กลไก เมื่อเราโฟกัสกับความก้าวหน้าของตัวเอง เราจะลดการเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น ที่ดูเหมือนจะประสบความสำเร็จกว่า เพราะเราจะรู้ว่าทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง และความก้าวหน้าของเราก็มีคุณค่าในแบบของตัวเอง สร้างความเชื่อมั่น การเลิกเปรียบเทียบทำให้เรายอมรับและพอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็น ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญของความสุขและความมั่นใจ เจ็ด กระตุ้นพลังขับเคลื่อนและโมเมนตัมเชิงบวก กลไก ชัยชนะเล็กๆ ทำหน้าที่เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญในการสร้างพลังขับเคลื่อน เมื่อคุณทำสิ่งเล็กๆสำเร็จ คุณจะรู้สึกมีกำลังใจ และอยากทำสิ่งถัดไป ความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ จะค่อยๆ สะสมเป็นโมเมนตัมที่ผลักดันคุณไปสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ขึ้น สร้างความเชื่อมั่น ความรู้สึกมีพลัง และกำลังก้าวหน้า เป็นสิ่งสำคัญในการรักษาความเชื่อมั่น และแรงจูงใจในระยะยาว แนวทางปฏิบัติสู่การสร้างความเชื่อมั่นด้วย การนับชัยชนะเล็กๆ การนับชัยชนะเล็กๆ เป็นทักษะที่สามารถฝึกฝนได้ และยิ่งฝึกมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งเชี่ยวชาญมากขึ้นเท่านั้น นี่คือแนวทางปฏิบัติที่เป็นรูปธรรม ที่คุณสามารถเริ่มต้นได้ทันที หนึ่ง กำหนดเป้าหมายใหญ่ให้เป็นเป้าหมายเล็กๆ ที่ชัดเจน แบ่งย่อย ไม่ว่าเป้าหมายของคุณจะยิ่งใหญ่แค่ไหน ให้แบ่งมันออกเป็นขั้นตอนย่อยๆ ที่สามารถจัดการได้ และแต่ละขั้นตอนย่อยนั้น ควรมีผลลัพธ์ที่ชัดเจนและวัดผลได้ ตัวอย่าง หากเป้าหมายใหญ่คือ เขียนหนังสือให้จบ ชัยชนะเล็กๆ อาจเป็น เขียนได้ ห้าร้อย คำในวันนี้ วิจัยข้อมูลได้ หนึ่ง ชั่วโมง ร่างโครงสร้างบทที่ หนึ่ง สำเร็จ สอง สร้างรายการชัยชนะเล็กๆ Small Wins List หรือ Journal จดบันทึกทุกวัน ในแต่ละวันก่อนนอนหรือตอนเช้า ให้จดบันทึกสิ่งที่คุณทำสำเร็จ ไม่ว่าเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม ความละเอียด พยายามจดให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะทำได้ เช่น ล้างจานเสร็จก่อนนอน ส่งอีเมลสำคัญ ตอบลูกค้าได้รวดเร็ว ออกกำลังกายได้ สิบห้า นาที ตื่นตรงเวลา ดื่มน้ำครบ แปด แก้ว เฉลิมฉลอง เมื่อคุณจดได้ครบแล้ว ลองอ่านทวน และรู้สึกดีกับความสำเร็จเหล่านั้นอย่างแท้จริง สาม ให้รางวัลเล็กๆกับตัวเอง สร้างแรงจูงใจ เมื่อคุณทำชัยชนะเล็กๆได้สำเร็จ ลองให้รางวัลเล็กๆน้อยๆกับตัวเอง เช่น พักดื่มกาแฟอร่อยๆ ฟังเพลงโปรด ดูคลิปตลกสั้นๆ แต่จำกัดเวลานะ หรือให้เวลากับงานอดิเรกเล็กน้อย การเชื่อมโยง การให้รางวัลจะช่วยให้สมองเชื่อมโยงการลงมือทำกับความรู้สึกพึงพอใจ สี่ โฟกัสที่กระบวนการ ไม่ใช่แค่ผลลัพธ์สุดท้าย ชื่นชมความพยายาม ไม่ว่าผลลัพธ์จะออกมาสมบูรณ์แบบหรือไม่ จงชื่นชมความพยายามและการลงมือทำของคุณ เรียนรู้จากความผิดพลาด หากมีสิ่งผิดพลาดเกิดขึ้น ให้มองเป็นโอกาสในการเรียนรู้ และถือเป็นชัยชนะเล็กๆ ที่คุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่
ห้า เฉลิมฉลอง แม้เป็นเรื่องเล็กน้อย แสดงความยินดีกับตัวเอง อาจเป็นการพูดชมตัวเองในใจ การเขียนบันทึกความรู้สึกดีๆ หรือการแบ่งปันกับคนที่ไว้ใจ อย่ามองข้าม ไม่ต้องคิดว่าเรื่องเล็กน้อยไม่มีความหมาย เพราะสิ่งเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้แหละ ที่สร้างรากฐานที่แข็งแรง หก สร้างนิสัยและความคงเส้นคงวา ทำเป็นประจำ การนับชัยชนะเล็กๆ จะมีประสิทธิภาพมากที่สุด เมื่อทำอย่างสม่ำเสมอ ตั้งเวลาเตือน ใช้แอปพลิเคชันหรือการเตือนความจำ เพื่อช่วยให้คุณจดบันทึกเป็นประจำ เจ็ด ล้อมรอบตัวเองด้วยคนคิดบวกและส่งเสริม สิ่งแวดล้อมมีผล ผู้คนรอบข้างมีอิทธิพลต่อความคิดและอารมณ์ของคุณ เลือกคบค้าสมาคมกับคนที่มองเห็นความดีงาม และพร้อมที่จะชื่นชมคุณ บทสรุป ความเชื่อมั่นในชีวิตสร้างได้ด้วยมือคุณเอง การนับชัยชนะเล็กๆ อาจฟังดูเป็นเรื่องง่ายๆ แต่พลังของมันในการสร้างความเชื่อมั่นในชีวิตนั้น ยิ่งใหญ่เกินคาด มันคือการเปลี่ยนจากการรอคอยความสำเร็จที่จับต้องไม่ได้ ไปสู่การชื่นชมความก้าวหน้าในแต่ละวัน การให้คุณค่ากับความพยายาม และการสร้างความภาคภูมิใจในตนเองจากภายใน เมื่อคุณเริ่มต้นฝึกฝนทักษะนี้อย่างสม่ำเสมอ คุณจะพบว่าตัวเองมีพลัง มีความมุ่งมั่น และมีความเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองมากขึ้น ไม่ว่าเป้าหมายของคุณจะยิ่งใหญ่แค่ไหน คุณจะรู้ว่าคุณมีพลังที่จะก้าวไปถึงมันได้ ด้วยก้าวเล็กๆ ที่มั่นคงในทุกๆวัน จงเริ่มต้นนับชัยชนะเล็กๆ ของคุณตั้งแต่วันนี้ เพราะความเชื่อมั่นที่ยั่งยืนนั้น ไม่ได้มาจากโชคชะตา หรือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เพียงครั้งเดียว แต่มาจากทุกย่างก้าวเล็กๆ ที่คุณทำสำเร็จด้วยความตั้งใจ คุณพร้อมที่จะสร้างความเชื่อมั่นในชีวิต ด้วยการนับชัยชนะเล็กๆ ของคุณแล้วหรือยัง